เคยสงสัยกันไหมคะว่าเวลาเราเห็นคนคนหนึ่งลุกขึ้นมาใส่รองเท้าแล้วก็ออกไปวิ่งเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตอนเช้ามืดหรือว่าหลังเลิกงาน อะไรคือแรงผลักดันที่แท้จริงของพวกเขากันแน่ บางคนก็อาจจะบอกว่าวิ่งเพื่อสุขภาพ ลดน้ำหนัก หรือบางคนก็วิ่งเพื่อทำลายสถิติของตัวเอง แต่ว่าบทความที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ บอกเราว่าคำตอบอาจจะ เอ่อลึกซึ้งแล้วก็เรียบง่ายกว่าที่เราคิดเยอะเลยค่ะ เรากำลังจะคุยกันถึงเนื้อหาจากบทความที่ชื่อว่า วิ่งเพื่ออะไร ความสุขอยู่แค่ก้าวเดียวนะคะ เขียนโดยนักวิ่งที่ใช้นามปากกาว่า Aoo Run ซึ่งบทความนี้บอกเล่าเส้นทางการวิ่งของตัวเองที่พลิกผันมากๆเลย จากจุดที่เคยเสพติดเป้าหมายตัวเลข ไปจนถึงการเผชิญหน้ากับวิกฤตที่เปลี่ยนชีวิตไปเลย แล้วก็ท้ายที่สุดคือการค้นพบความหมายที่แท้จริงของการวิ่ง ที่มันไม่ได้อยู่แค่ในสนามซ้อมอีกต่อไปแล้ว เอาละค่ะ เรามาเริ่มแกะรอยความคิดนี้กันเลยดีกว่า
ครับ เป็นการเดินทางที่น่าทึ่งมากเลยนะ คือมันเริ่มต้นจากกิจกรรมทางกายภาพมาก ๆ เลยอย่างการวิ่ง แต่บทสรุปที่ได้กลับเป็นเรื่อง อืม จะเรียกว่าทางจิตวิญญาณโดยสิ้นเชิงก็ได้ครับ บทความนี้เลยเป็นเหมือนปรัชญาชีวิตที่กลั่นออกมาจากหยาดเหงื่อจริง ๆ ซึ่งผมว่าไม่ว่าใครก็สามารถเชื่อมโยงกับบทเรียนของเขาได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นนักวิ่งเลยครับ
ใช่เลยค่ะ ประเด็นแรกที่คิดว่าน่าสนใจแล้วก็เอ่อท้าทายความคิดของนักวิ่งส่วนใหญ่เลย ปกติเรามักจะถูกสอนให้มองไปที่เส้นชัยใช่ไหมคะ มองตัวเลขบนนาฬิกาถือระยะทาง
ครับ เป้าหมายที่อยู่ข้างหน้า
แต่ผู้เขียนกลับบอกว่าเราอาจจะมองผิดจุดมาตลอด เขาบอกว่าเป้าหมายที่แท้จริงมันไม่ได้อยู่ข้างหน้า แต่มันอยู่ตรงนี้เลย ในขณะก้าวนี่เองค่ะ
ใช่ครับ เขาใช้คำว่าความสุขที่เกิดขึ้นในขณะก้าว ซึ่งมันเป็นแนวคิดที่ทรงพลังมากนะ เพราะมันคือการดึงเรากลับมาจากอนาคต หรืออดีต ให้มาอยู่กับวินาทีปัจจุบันจริง ๆ เขาบรรยายความรู้สึกนั้นไว้อย่างเรียบง่ายแต่เห็นภาพมากครับ คือความรู้สึกที่ร่างกายเคลื่อนไหวไปข้างหน้า ได้ปะทะกับสายลม สัมผัสกับแสงแดด มันคือความรู้สึกทางกายภาพที่บริสุทธิ์มากๆ
แล้วมันเป็นแค่ความรู้สึกทางกายอย่างเดียวเหรอคะ หรือมันมีอะไรที่ลึกกว่านั้น
มีมากกว่านั้นแน่นอนครับ และนี่คือจุดที่น่าสนใจมาก คือการที่ผู้เขียนเชื่อมโยงความรู้สึกทางกายนี้ เข้ากับสภาวะทางจิตใจ ซึ่งมันไปสอดคล้องกับแนวคิดทางจิตวิทยาที่เรียกว่า flow state
อ๋อ flow state
ครับ หรือสภาวะเลื่อนไหลที่หลายคนอาจจะเคยได้ยิน มันคือสภาวะที่เราจดจ่อกับสิ่งที่ทำอยู่ตรงหน้าอย่างสมบูรณ์ จนลืมเวลาลืมความเหนื่อย แต่คำที่ผู้เขียนใช้เนี่ยผมว่ามันลึกซึ้งกว่านั้นอีก เขาบอกว่ามันคือสภาวะที่จิตรวมกับกายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
จิตรวมกับกาย
ครับ ไม่ขัดแย้งกัน แต่ลงรอยกันอย่างสนิทแทบหารอยต่อไม่เจอ
ฟังดูเป็นนามธรรมนะคะ แต่ก็พอจะนึกภาพตามออก เหมือนกับว่าไม่มีเสียงในหัวที่คอยบอกว่า เหนื่อยแล้วนะ อีกไกลแค่ไหนอะไรแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยครับ เขาเปรียบเทียบได้ดีมากว่า มันเหมือนร่างกายกับจิตใจ เป็นเพื่อนสนิทที่มองตาก็รู้ใจกัน กายอยากจะเร่งฝีเท้า ใจก็ส่งพลังไปให้ ใจอยากจะผ่อนคลาย กายก็ตอบสนองทันที คือมันไม่มีการต่อสู้กันภายในเลย ซึ่งสภาวะนี้เองที่ผู้เขียนนิยามว่าเป็น ultimate run
Ultimate Run
ครับ หรือการวิ่งที่เป็นที่สุดของเขา ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับว่าวันนั้นวิ่งได้เร็วแค่ไหน หรือไกลเท่าไหร่เลย แต่เป็นเรื่องของคุณภาพของประสบการณ์ณขณะนั้นล้วน
สภาวะ Ultimate Run ที่ว่านี้ฟังดูเหมือนเป็นเป้าหมายสูงสุดที่นักวิ่งทุกคนอยากสัมผัสเลยนะคะ แต่ที่น่าแปลกก็คือ ผู้เขียนกลับบอกว่าการไล่ตามสภาวะแบบนี้ล่ะค่ะ ที่เกือบทำให้เขาต้องเลิกวิ่งไปเลย
ๆ ใช่ครับ เป็นเหมือนดาบสองคมเหมือนกัน
ค่ะ
คุณจับประเด็นสำคัญได้เลย มันคือความย้อนแย้งที่น่าสนใจมาก เพราะการได้ลิ้มรสประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมแบบนั้น มันทำให้เกิดการยึดติด พอวันไหนที่วิ่งแล้วไม่รู้สึกโฟลว์เหมือนเดิม ก็จะเกิดความหงุดหงิดผิดหวัง และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่พลิกผันของผู้เขียนครับ เขาเล่าถึงวงจรที่ผมว่าหลายคนน่าจะเคยเจอ
อืม
ไม่ว่าจะกับการวิ่ง การทำงานหรือเรื่องอื่น ๆ คือการเริ่มต้นด้วยความสนุก ฝึกฝนจนเก่งขึ้นเรื่อย ๆ ไปถึงจุดสูงสุด แล้วก็เริ่มคาดหวังว่าตัวเองต้องทำได้ดีแบบนั้นตลอดไป
แล้วพอทำไม่ได้
ก็หมดไฟครับ
แล้วการหมดไฟของผู้เขียนมันรุนแรงแค่ไหนคะ
รุนแรงถึงขั้นที่เขาบอกว่าความสุขในการวิ่งมันหายไปหมดเลย เหลือแต่ความรู้สึกเหมือนมาทำงานที่ตัวเองเกลียด ต้องฝืนทำตามตารางซ้อม จนในที่สุดก็คิดจะเลิกวิ่งไปเลย แต่ก่อนที่เขาจะได้ตัดสินใจ ชีวิตก็โยนบททดสอบที่ใหญ่กว่านั้นมาให้ครับ
ก็คือ
การเผชิญหน้ากับโรคร้าย ซึ่งเขาบอกว่ามันทำให้ปัญหาเรื่องหมดไฟที่เคยเจอ กลายเป็นเรื่องอนุบาลไปในทันที
มันจะถูกนำมาใช้ต่อสู้กับโรคร้ายที่เป็นเรื่องภายในล้วนๆได้ยังไง มันดูเหมือนเป็นคนละเรื่องกันเลยค่ะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ และผู้เขียนก็ให้คำตอบเรื่องนี้ไว้ชัดเจนเลยนะ เขาไม่ได้มองว่ามันเป็นคนละเรื่องกัน แต่เขามองว่ามันคือสนามเดียวกันที่ใช้ทักษะชุดเดียวกัน เขามีประโยคนึงในบทความที่ผมว่าทรงพลังมาก เขาบอกว่าไอ้ที่วิ่งมาทั้งหมดใช้ได้จริง
โอ้โห
ครับ มันไม่ใช่แค่คำพูดเท่ๆนะ แต่เขาอธิบายเลยว่ามันใช้ได้จริงยังไง อย่างแรกคือความอดทน ที่เคยฝึกฝนมาจากการวิ่งระยะไกลเป็นร้อยๆกิโล มันสอนให้เขารู้จักอยู่กับความไม่สบายกายได้นานๆ
อ๋อ
ซึ่งมันคือทักษะที่จำเป็นมากในการรับมือกับการรักษา อย่างที่สองคือการยอมรับความจริง ที่ได้เรียนรู้จากช่วงที่ฟอร์มตก
ค่ะ
มันสอนให้เขายอมรับสภาพร่างกายที่เปลี่ยนไปเพราะโรคร้ายได้โดยไม่ฟูมฟาย และที่สำคัญที่สุดคือ การซอยเป้าหมายให้เล็กลง เหมือนที่นักวิ่งอัลตรามาราธอนทำ คือไม่มองไปที่เส้นชัยที่อยู่ไกลร้อยโล แต่โฟกัสแค่การไปให้ถึงจุดพักถัดไปที่อยู่ข้างหน้าพอ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเอาหลักการของการวิ่งระยะไกลมาประยุกต์ใช้กับการต่อสู้กับโรค ที่เหมือนการวิ่งมาราธอนที่ไม่มีเส้นชัยที่ชัดเจนอะมีภาพเปรียบเทียบหนึ่งที่เขาใช้แล้วรู้สึกว่ามันสะเทือนใจมาก เขาบอกว่าการรอดชีวิตจากโรคร้ายครั้งนั้น เหมือนหนีออกมาได้จากบ้านที่กำลังไฟไหม้
อืม
คือฝ่ากองเพลิงออกมาได้อย่างฉิวเฉียด เนื้อตัวมอมแมม แต่สิ่งสำคัญที่สุดที่ยังเหลืออยู่คือ ขายังก้าวได้ ใจยังอยากวิ่งต่อนี่หว่า ประโยคนี้มันบอกอะไรได้เยอะจริง ๆ ค่ะ
ใช่เลยครับ มันบอกว่าแก่นแท้ของตัวตนเขายังอยู่ แม้ว่าเปลือกนอกจะบอบช้ำแค่ไหนก็ตาม และจุดนี้เองที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางความคิดครั้งใหญ่ หลังจากฟื้นตัว การกลับมาเริ่มวิ่งใหม่อีกครั้ง เป็นเรื่องที่เขาใช้คำว่าโคตรยากในทางกายภาพ
เพราะร่างกายไม่เหมือนเดิมแล้ว
ใช่ครับ แต่สภาพจิตใจกลับแข็งแรงขึ้นมาก นิยามของความสำเร็จเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง เขาบอกว่าการวิ่งได้แค่ ห้า กิโลเมตรในเพสช้าๆ ก็ถือเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่แล้วสำหรับเขาในตอนนั้น
เท่ากับว่าโรคร้ายได้ทำลายร่างกายเขา แต่ในขณะเดียวกันก็ได้ทำลายอีโก้ที่เคยยึดติดกับตัวเลขและสถิติด้วย
ถูกต้องเลยครับ เป็นการทลายกำแพงอีโก้ครั้งใหญ่ และมันทำให้เขาได้เจอกับแก่นแท้ของการวิ่งอีกครั้ง เขามีคำพูดหนึ่งที่ใช้บอกกับตัวเองในช่วงนั้น ซึ่งผมว่าเป็นข้อคิดที่ดีมากเลยนะ เขาบอกว่าเราอย่าไปมองตอนเราวิ่งได้เป็นร้อยโล เราเอาแค่ร้อยเมตรนี้ก่อน
อือหือ
มันคือสุดยอดของการอยู่กับปัจจุบันเลยนะ คือการอยู่กับตรงหน้า ไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับอดีต หรือกังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ซึ่งนี่คือบทเรียนที่เขาได้มาในราคาที่แพงมากครับ
จากการเริ่มต้นใหม่ด้วยก้าววิเล็บทีละร้อยเมตรนี่เอง ที่ทำให้เขากลับมาวิ่งได้อีกครั้ง จนกระทั่งกลับไปวิ่งระยะไกลๆได้เหมือนเดิม ซึ่งมันน่าจะนำเราไปสู่พัฒนาการอีกขั้นของเขาใช่ไหมคะ คือการก้าวข้ามเรื่องตารางซ้อมที่เข้มงวด หรือการต้องทำตามคำแนะนำของกูรูต่าง
ใช่ครับ แต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้น ผู้เขียนก็ย้ำไว้อย่างน่าสนใจนะครับ ว่าเขาไม่ได้บอกว่าตารางซ้อมหรือทฤษฎีต่างๆ ไม่ดี เขายอมรับอย่างชัดเจนว่ามันดีในช่วงเวลาหนึ่งของมัน
ๆ ค่ะ
โดยเฉพาะสำหรับผู้เริ่มต้นที่ยังจับทางไม่ถูก การมีแบบแผนก็ยังเป็นเรื่องสำคัญ
พอพูดถึงการฟังเสียงร่างกายตัวเองแบบนี้ อดสงสัยไม่ได้เลยค่ะ ว่ามันมีเส้นบางๆ คั่นอยู่หรือเปล่าคะ ระหว่างการฟังเสียงร่างกายกับการหาข้ออ้างที่จะไม่ซ้อมสำหรับคนทั่วไปจะแยกสองอย่างนี้ออกจากกันได้ยังไง
เป็นคำถามที่นักวิ่งทุกคนต้องเคยถามตัวเองแน่นอนครับ และผมคิดว่าคำตอบมันอยู่ในกระบวนการที่ผู้เขียนเล่าให้ฟังนี่แหละ การเปลี่ยนแปลงของเขามันไม่ใช่การปฏิเสธความรู้จากภายนอก แต่เป็นการเปลี่ยนจากกฎเกณฑ์ภายนอก ไปสู่การตระหนักรู้จากภายในที่มันลึกซึ้งกว่านั้น
อ๋อ อ
มันคือจุดที่เขาไม่จำเป็นต้องมีปฏิทินคอยบังคับ หรือมีแอปคอยเตือนอีกต่อไป เพราะการวิ่งมันได้ซึมซับเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของสัญชาตญาณและความรู้ตัวของเขาไปแล้ว
ค่ะ
ถ้าจะให้เปรียบเทียบมันเหมือนกับ เอ่อ นึกภาพเชฟที่เก่งมากๆนะครับ ในช่วงแรกเขาก็ต้องเรียนรู้จากตำรา ต้องชั่งตวงวัดส่วนผสมเป๊ะๆ
ค่ะ
แต่พอถึงจุดหนึ่งเขาไม่ต้องใช้ตาชั่งแล้ว เขาใช้ความรู้สึกได้ เขารู้ได้เองว่าต้องเติมอะไรแค่ไหน นี่คือการวิ่งโดยใช้ความรู้สึกนำทาง ซึ่งมันต้องอาศัยประสบการณ์และการตกผลึกที่ใช้เวลา ผู้เขียนเปรียบเทียบกระบวนการนี้กับการเคี่ยวน้ำซุปไว้อย่างน่าสนใจว่า ยิ่งเคี่ยวนานยิ่งอร่อย
เห็นภาพเลยค่ะ
ครับ การให้เวลาและความอดทนกับมัน จะนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ลึกซึ้งกว่าการเร่งรีบทำตามสูตรสำเร็จเสมอไป
การเปรียบเทียบกับการเคี่ยวน้ำซุปนี่ชัดเจนมากเลยค่ะ พอฟังมาถึงตรงนี้แล้วมันก็เหมือนกับการเดินทางที่ครบวงจรเลยนะคะ จากการวิ่งไล่ตามเป้าหมายภายนอก สู่การเผชิญหน้ากับวิกฤต และท้ายที่สุดก็ค้นพบปัญญาจากการฟังเสียงภายในตัวเอง ทีนี้คำถามสำคัญคือ แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่าอย่างไร บทเรียนที่ได้จากการวิ่งมันจบแค่ในสนามวิ่งหรือเปล่าคะ
ไม่เลยครับ และนี่คือบทสรุปที่สวยงามที่สุดของบทความนี้ ผู้เขียนบอกว่าความเข้าใจที่เขาได้รับมา มันไม่ได้อยู่แค่ตอนที่เขาสวมรองเท้าวิ่งอีกต่อไปแล้ว เขาใช้คำว่ามันครอบคลุม อบอวลชีวิตเราไปหมดแล้ว
ครอบคลุมอบอวลเป็นคำที่ให้ความรู้สึกที่นุ่มนวลมากเลยนะคะ
ใช่ครับ เขาจงใจเลือกใช้คำที่สื่อถึงการเปลี่ยนแปลงที่ค่อยเป็นค่อยไป เขาบอกว่าความรู้สึกนี้มันไม่ใช่ฝุ่นควันที่ฟุ้งตลบเข้ามาในชีวิตแบบปุ๊บปับ
อืม
แต่มันเป็นเหมือนไอแดดอุ่นๆ หรือหมอกเช้าที่ค่อยๆ เคลือบคลุมชีวิตของเราไว้อย่างอ่อนโยน มันไม่ได้มาเปลี่ยนเราแบบหน้ามือเป็นหลังมือ แต่ค่อยๆ ซึมลึกเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของมุมมองที่เราใช้มองโลก
งั้นมันก็น่าจะนำมาสู่คำตอบสุดท้ายของคำถามตั้งต้นแล้วใช่ไหมคะว่า ตกลงแล้ววิ่งเพื่ออะไร
ใช่ครับ และคำตอบที่เขาค้นพบหลังจากการเดินทางทั้งหมดนี้ มันเรียบง่ายจนน่าประหลาดใจ เขาเขียนไว้ในตอนท้ายว่า เราวิ่งเพื่อความสุขณปัจจุบันทั้งขณะก้าวและไม่ก้าวเท่านั้นเอง
ทั้งขณะก้าวและไม่ก้าววลีนี้สำคัญมากเลยนะคะ
สำคัญที่สุดเลยครับ เพราะมันคือบทสรุปที่บอกว่าเป้าหมายสูงสุดของการวิ่ง ไม่ใช่การวิ่ง แต่คือสภาวะของจิตใจที่การวิ่งได้ช่วยสร้างขึ้นมาต่างหาก
อ๋อ
ความสุขที่เขาค้นพบ มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในการกระทำคือตอนที่กำลังวิ่งอีกต่อไปแล้ว แต่มันได้กลายเป็นสภาวะของการอยู่กับปัจจุบัน การยอมรับการเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ซึ่งสภาวะทางใจนี้มันจะติดตัวเราไปในทุกขณะของชีวิตเลย
ไม่ว่าจะกำลังทำอะไรอยู่ก็ตาม
ใช่ครับ ไม่ว่าเราจะกำลังวิ่งอยู่กำลังทำงาน ติดอยู่บนถนน หรือกำลังคุยกับใครสักคน
เป็นบทสรุปที่ทรงพลังมากค่ะ เท่ากับว่าการวิ่งสำหรับผู้เขียนมันคือเครื่องมือในการฝึกจิตใจ เพื่อให้สามารถค้นพบความสุขได้ในทุกๆ สถานการณ์ของชีวิต จากการวิ่งเพื่อเป้าหมายภายนอก ผ่านความเจ็บป่วยครั้งใหญ่ มันได้นำเขาสู่การค้นพบอิสรภาพที่แท้จริง ซึ่งเป็นบทเรียนที่ล้ำค่า และนำไปใช้ได้กับทุกเรื่องจริง ๆ นะคะ
ถูกต้องครับ และในตอนท้ายสุดของบทความ ผู้เขียนได้ทิ้งท้ายประโยคหนึ่งไว้ในวงเล็บ ซึ่งผมว่ามันชวนให้เรากลับมาขบคิดต่อได้เป็นอย่างดี หลังจากที่เขาสรุปว่าเขาวิ่งเพื่อความสุขในปัจจุบันแล้ว เขาก็ต่อด้วยประโยคสั้นๆที่ว่า แต่แค่นี้ก็หมดทั้งชีวิตเราแล้วครับ
อืม
คือแนวคิดมันดูเรียบง่ายมากนะครับ แค่อยู่กับปัจจุบัน แต่ผู้เขียนกำลังบอกเราว่า การจะทำสิ่งเรียบง่ายนี้ให้ได้จริง ๆ นั้น อาจต้องใช้เวลาเรียนรู้และฝึกฝนไปตลอดชีวิต
ค่ะ
และนี่อาจจะเป็นคำถามที่เราต้องกลับมาทบทวนตัวเองดู ไม่ว่าสิ่งที่เรากำลังทุ่มเททำอยู่ตอนนี้จะเป็นอะไรก็ตาม
อาจจะเป็นงานโปรเจกต์หรือเป้าหมายในชีวิต เรากำลังจดจ่ออยู่กับเส้นชัยที่อยู่ไกลออกไป จนลืมความสวยงามระหว่างทางไปหรือเปล่า
หรือเราจะสามารถค้นพบ Ultimate Run หรือความสุขสมบูรณ์ในย่างก้าวที่เรากำลังก้าวอยู่ในตอนนี้ได้หรือไม่
บางทีคำตอบที่ลึกซึ้งที่สุด อาจจะซ่อนอยู่ในการกระทำที่เรียบง่ายที่สุดตรงหน้าเรานี่เองก็ได้ครับ